สวัสดีค่ะ แพรวเองนะคะ เฌอมาวีร์ สุวรรณภานุโชคนะคะ วันนี้แพรวก็มีนัดทานข้าวที่นี่เลยค่ะ ฮอทพอทอินเตอร์บุฟเฟ่นะคะสำหรับคู่เดทของแพรวก็นี่เลยค่ะ น้องพอทจัง น่ารักไหม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ดูแพรวอยู่ทางไลน์หรือเฟซบุ๊กของฮอทพอทนะคะ ตอนนี้ค่ะแพรวก็มีของรางวัลมาแจกนะคะ นั่นก็คือ iPhone5s เครื่องนี้เอง และวันนี้นะคะทาง hotpot ค่ะก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากนะคะ เป็นเกมค่ะแย่งชิงรางวัล iPhone5s นะคะ แล้วก็น้องพอดจังนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากร่วมกิจกรรมสนุกๆอย่างนี้นะคะ ก็ติดตามข่าวสารได้ทางไลน์หรือ Facebook ของ hotpot นะคะ แล้วก็เจอกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพรก็ขอลาไปกินบุฟเฟ่ต์ฮอทพอทกับน้องพอดจังของแพรก่อนนะคะ บ๊ายบาย